กลัวโดนกดราคา กลัวของหาย กลัวเสียเวลาเปล่า
ทำไมคุณมายด์ถึงไว้ใจเลือกบริการฝากขายกับ Conrad Time ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะไมค์ก็หาข้อมูลมาหลายร้านมากๆค่ะ แล้วก็ดูรีวิวมาเยอะจนเพื่อนเนี่ยได้มาแนะนำที่ Conrad Time ค่ะ เลยอยากลองมาใช้บริการดู รู้สึกว่าที่เนี่ยเขามีมืออาชีพมากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีทีมงานคุณภาพเช็คนาฬิกาโดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะคะ แล้วก็ให้เช็คกันต่อหน้าเลย รู้สึกว่ามั่นใจขั้นตอนโปร่งใส ดูแลไปจนรับฝากถ่ายภาพค่ะ แล้วก็โปรโมทให้ครบจบในที่เดียวเลยสะดวกมากๆค่ะ
หลายคนกลัวฝากขายแล้วโดนหักเปอร์เซ็นต์ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะไมค์รู้สึกประทับใจที่นี่มากๆค่ะ เพราะว่า Conrad Time เนี่ยเขาไม่มีค่าบริการฝากขายค่ะ แล้วทุกขั้นตอนคือโปร่งใส ราคาเนี่ยเทียบเท่ากับตลาดเลย ใครนะคะ สนใจอยากจะเริ่มขายนาฬิกา แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงที่ Conrad Time คือตอบโจทย์มากๆค่ะ วันนี้ไมค์มีข่าวดีมาบอกนะคะ แค่ฝากขายนาฬิกาก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาท 3 รางวัลเลย เขาแจกเดือนละแสนเลย รวมทั้งหมด 3 เดือนคือ 300,000 บาทค่ะทุกคน เพียงแค่นำนาฬิกาหรูแบรนด์ใดก็ได้นะคะ มาฝากขายที่ร้านก็รับไปเลยค่ะ 1 เรือนต่อ1สิทธิ์อย่ารอช้านะคะ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 มกราคม 2569 นี้ค่ะ ใครกำลังมองหาร้านฝากขายนาฬิกากับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ต้องที่ Conrad Time ค่ะ
ขอบคุณที่ไว้ใจเลือกใช้บริการ Conrad Time นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ